สัวตั้งแต่กูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูอะกูบ่เคยสงสัยอหย่างเลยเด้แต่ตอนนี้กูสงสัยอยู่อย่างเดียวอีห่านี่มันมาอยู่ในบ้านเขาได้ยังไงเนี่ย
แม่น
บอก ถ้ามึงบ่บอกกูปล่อย
ดูท้อง ซุมอายนี่แหละ บ่ฮู้อะ ผู้ใดผู้หนึ่งนี่ล่ะ
เป็นผัวนำกันเบิดนี่ล่ะ ตอนเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนำกันอยู่เลี้ยงซอยกันนั่นล่ะดีแล้ว
กูบ่มีทางใส่เมียร่วมกับมึงดอกถ้าสมมติว่าเด็กมันเกิดมาในสภาวะครอบครัวและก็สังคมที่มันบ่พร้อมล่ะอันดับแรกนะขายยา
ใครไผ
ขายกูนี่แหละขายมึงขายมึงเกิดยังขึ้นมาเนี่ยพ่อขายให้เฮาเหรอสูบสูบน้ำกันเว้ยมวนแต่ลายย่ามสูบอ่ะนะติดคุกติดแม่น้ำกันเบิดเนี่ยสามคนเป็นไงมืออื่นมึงพามันไปเอาลูกออก
เอ่อญาติใช่ไหมครับคนไหนคุณพ่อเข้ามาให้กำลังใจข้างๆได้นะครับ
คู่กรณีมันมี สามคนครับ
ว้าวว้าว
ถูกต้องครับ เห็นว่าผู้ใดฟังก็ต้องอ่ะ ว้าวว้าวว้าว กลัวมันอยากกินนมว่ะ
มึงก็เอาให้มันติล่ะ
มึงบ้าติเบิ่งหัวนมกูด้วยเนี่ยเลียกันเลีย พ่อย พ่อยสิคิดบ่ว่า พ่อใหญ่ข้างบ้านเราสิคิดว่าพ่อยมีผัวสามคนไหม
บ่มีไผคิดดอกว่า พลอยเป็นเมียพวกอ้ายดอก เขาก็สิคิดแค่ว่า พลอยเป็นกะหรี่นั่นล่ะ
อ้ายขอโทษอ้ายอยากเฮ็ดโตใหม่ ให้โอกาสอ้ายได้บ่
อ้ายมันบ่เคยฮักไผดอกนอกจากโตเจ้าของ
คันมึงได้ฮักนะมึงสิยอมเบิดทุกอย่างเลย
น้ำเน่าไร้สาระแล้วถ้าสมมุติว่าเด็กน้อยมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาบ่มีปัญญาเลี้ยงมันได้เอา มึงน่ะมันมักกะลี
มึงออกจากบ้านกูไป
จำได้บ่ที่พลอยเคยบอกกับไอ้ว่าพลอยบ่มีทางเลือก พลอยมีทางเลือกแล้วเด้อ
ฮ่องกง อ้ายว่า เฮาสิอยู่นำกันแบบนี้ได้อีกโดนปานใด
มันสิพีกมากเลยเด้คันผล ดี เอ็น เอ ออกมาบ่แม่นลูกเฮาจักคนเย็ดแม่ลูกใครวะ
อุ้ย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 
อะไรอะไร
แผลมัน
อะไรอะโดนอะไร
เหี้ยกูเลือดเลยสัตว์
โดนอะไร
แม่งเหยียบตีนกูไอ้เหี้ย